สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ แปดพัน กว่าจุดนะฮะ หกแท่งก็ แปดพัน กว่าจุด เมื่อวันพฤหัสนะครับ เราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ เราวิเคราะห์ว่านะฮะ อ่า ยังไม่อยากจะไปไหนไกลก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดนะฮะ โซน over market ลงมาได้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็ยังเดินทางต่อ แบบนี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้ก็ยัง ยัง ยังอยู่ทรงๆอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ ก็แปลว่ายังไม่อยากจะลงนะฮะ แต่การขึ้นครั้งนี้ก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะนะฮะ ดังนั้นก็จะเป็น จะเป็นการค่อยๆไหล นะครับ นะฮะ ค่อยๆไหล ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ส่วนแรงขายนั้นก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ อาจจะมีการค่อยๆไหลขึ้นไปอีกสักชุดหนึ่งนะฮะ แต่การเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่เยอะนะนะฮะ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ เพราะรอบสัญญาณทุกทุกอย่างยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่ายังมีโอกาสที่จะค่อยๆไหลขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเกิดตรงนี้แล้วกันนะครับ เกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ถ้ารวมๆมาใครใช้รอบสัญญาณใหญ่ก็น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ ตามระบบนะฮะ สามสิบสี่ แท่งนะฮะ ก็ แปดพัน กว่าจุด แต่บางทีบางคนก็อาจจะโดน อาร์ เอส แอล cost ไปแล้วนะครับ ก็ เริ่มสัญญาณใหม่เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว หก แท่งก็ประมาณ สามพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์หรือว่าวันพฤหัสที่แล้วนะฮะ เราเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดก็ผลปรากฏก็ขึ้นได้จริงๆเนาะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็บอกว่ามีการพักตัวก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นครั้งนี้นะครับ ดูแล้วจะไม่แข็งแรงเนาะ เพราะว่าอยากทำแค่เป็นเนินนะครับ ยังไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงชันสักเท่าไหร่นะฮะ ยังเป็นเนินอยู่ก็ค่อยๆไหลขึ้น เพราะว่ามันไปตามโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอยู่แถวเอาแถวนี้แล้วกันนะฮะ โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเกิดขึ้นตามรอบสัญญาณที่เป็น Golden Cross เนี่ยตรงนี้นะฮะ ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวนะฮะและมีแนวโน้มจะลดลงในส่วนแรงขายนั้นก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับอาจจะทำค่อยๆย่อตัวลงมาสักไม่เยอะนะครับค่อยๆมีการย่อตัวก่อนแล้วก็มีการมีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นไปได้ได้อีกนะครับก็เป็นอาจจะเป็น sideway ค่อยๆไหลขึ้นไปนะฮะแต่การขึ้นแรงๆนะคงจะหาไม่ไม่ค่อยเจอนะครับนะฮะต้องขึ้นอยู่กับ action ที่กระทบเช่นกันนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบเก้าแท่ง สามพัน กว่าจุดนะฮะเมื่อวัน พฤหัสเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับอาจจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่การขึ้นครั้งนี้ก็จะไม่ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ส่วนโมเมนตัมอะไรจะไม่มีแรงพอหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะก็บอกว่านะฮะมีโอกาสที่จะพักตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เราสังเกตเห็นได้ว่านะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเดินทางทำมีโอกาสที่จะเกิด higher high เนาะนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ไม่เคลียร์สักเท่าไหร่เนาะเมื่อมันเป็น doji นะฮะมันเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็น sideway ยังมีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นต่อได้อีกชุดนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนแต่ตอนนี้โมเมนตัมการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นนะครับเริ่มจะหมดแรงนะฮะเริ่มจะหมดแรงฝั่งขาขึ้นแล้วก็ต้องรอดูว่าหมดแรงอันเนี้ยจะอยู่ทรงๆหรือว่าจะมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าในวันนี้มันเพ่งเป็นวันจันทร์เนาะเราจะต้องคาดการไว้สักระยะหนึ่งนะในคาดการณ์ค่อนข้างจะไกลพอสมควรสำหรับ time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับก็คาดการไว้อีกสักประมาณยี่สิบ อ่าเท่าไหร่ยี่สิบประมาณเกือบเกือบร้อยแท่งนะฮะกว่ากว่ากว่าจะรู้เรื่อง นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเราเอารวมกันอยู่หมดเลยนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วกันนะครับส่วนแรงขายนั้นเช้านี้มีเพิ่มเข้ามานิดนึงแต่ก็ยังไม่ เสถียรสักเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นการปิด position นะฮะอันนี้มันเป็นการปิด position ซะมากกว่านะครับหรือยังยังไม่มีการวางแผนที่ชัดเจนสำหรับนักลงทุนระยะใกล้น่าจะมีการรอนะครับรอ action market ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะ หาทางเฝ้านะครับว่าตอนนี้ action market ที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกิดจากหมวดที่สามหมวดกระทบนะฮะที่มาไม่ใช่ตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็จะสามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับเรียนกลุ่มเราเพิ่งเรียนกันเสร็จไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีรอบอีกทีก็ เดือนหน้านะครับก็ใครสนใจก็ติดตามได้นะครับหรือว่าสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ